รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนเครื่องกำจัดเศษอาหารและขยะจากครัวเรือนให้เป็นปุ๋ยและเครื่องทำน้ำดำน้ำเสียให้ใสเป็นน้ำดีได้ที่ระยองนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
คนระยองทำให้
ของเสียเป็นของดี
เสียเป็นของดี
หลงรักสาวระยองหัวใจพี่มองเพราะรักคนงาม
คนระยองทำให้
น้ำเสียเป็นน้ำดีต้องถือว่าเขาเป็นหนึ่งในนักคิดที่นำจุลินทรีย์มีชีวิตมาช่วยกำจัดขยะจากครัวเรือนประเภทเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยได้แค่ใช้เวลา สามสิบ นาที
สืบสานต่อแนวพระราชดำริพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงเน้นย้ำเน้นทำสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดแล้วก็มาต่อยอดซึ่งประสบความสำเร็จได้อย่างดียิ่ง
ไม่ก่อเกิดกลิ่นเหม็นเพราะจุลินทรีย์จะเป็นตัวเขมือบขยะเหล่านั้นและนำมาใส่ต้นไม้ได้
อย่างน้อยก็ได้ช่วยช่วยโลกใบนี้ช่วยสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นเป็นแรงบันดาลใจ
ท่านเน้นธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ
ใช่ครับ
อีกประการจุลินทรีย์ของเขาสามารถทำให้น้ำเสียสีดำจากครัวเรือนหรือชุมชนกลายเป็นน้ำใสนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ขยะกองโตกลิ่นหาย
หายเลยครับน้ำเสียก็ไม่เกิดแมลงวันก็ไม่มีอันนี้เป็น solution ของเราเลยเป็นนวัตกรรมเป็นโนว์ฮาวของเราซึ่งโนว์ฮาวนี้เราเรียกว่า เอ็น บี ที
คนระยองทำให้
สิ่งแวดล้อมดี
มาดูได้ที่นี่
บริษัทสมาร์ทแกนคอร์ปอเรชั่นจำกัด
บริษัทสมาร์ทแกนคอร์ปอเรชั่นจำกัด สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเราทำดีให้เป็นเสียแต่เขาทำเสียให้เป็นดีได้ขอรับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทำไปเพื่อสิ่งแวดล้อมของโลกแม่นบอ
แม่นครับ
มาเมืองยองดูช่างนะมองระยองของข้าทำกินกันเข้มแข็งนาทำสืบภาษาท้องถิ่นที่มีขยันมนะอดทนนี่หรือคือคนระยองท้องที่สุนทรภูเอกวีบิดาเขานี้เป็นคนระยองฮิ
อ้าวอูอาโอ
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณถ้าท่านสนใจให้ไปดูได้เลยที่เมืองระยองนะ <laughs> จะบอกให้ฮิไปต่อกันอีกตอน ตอนฝนหลวงเพื่อปวงประชาและประเทศชาติตี้ปะเยาเนอ <laughs> จะบอกฮือ
ทุกอย่างทำไปเพื่อ
ประเทศไทยอ่า
ถิ่นเหนือช่างงามสมคำที่เขา ไว้ หนุ่มและสาวมาก
ฝนหลวงเพื่อวันนี้
และวันหน้า
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ยกกระทรวงย่อยไปตั้งที่กวานพะเยาเพื่อช่วยประชาชนหนึ่งในนั้นก็คือกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
คาดหวังพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานตำราฝนหลวงให้สืบสานต่อยอดของรัชกาลที่ สิบ การทำฝนทำกิจกรรมให้เด็กๆดูเรื่องภารกิจฝนหลวงกว่าจะมาเป็นนักบินฝนหลวงเรดาร์ตรวจอากาศที่มาการทำฝนให้พี่น้องประชาชนชาวพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงได้ทราบถึงภารกิจบทบาทของเรา
สิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่งก็คือการดักฝุ่นพิษที่ลอยเข้ามารอบทิศด้วยการเจาะท้องฟ้าพาฝุ่นออกนอกโลก
กรมฝนหลวงเราทำงานตลอดอยากให้กำลังใจพี่น้อง นักบินช่างเครื่อง นักวิทยาศาสตร์แล้วก็ ให้ตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับเพื่อพี่น้องประชาชน คนของพระราชานะครับซึ่ง เราทำวันนี้เราทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ
ขอให้พี่น้องคนไทยมีอากาศที่สดใสไว้หายใจแมนบอแมนแล้ว
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าฝนหลวงทำทุกเรื่องขอรับ
ฟ้ากับดินเป็นหนึ่งเดียวกันได้เพราะกรมฝนหลวงนี่ <laughs>
ได้มาพะเยาโอเอาช่างแลวิไล ภาคเหนือของไทยหนอทำไมจึงงามเช่นนี้มวนแต่มวนว่ามวนหนาตึงตาปี ชีวิตจึงสุขีโอนอที่พะเยา
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณกรมฝนหลวงและการบินเกษตรทั้งช่วยหาน้ำให้ชาวบ้านและบรรเทาฝุ่นร้ายให้ลดลงที่เมืองพะเยากา
มวนว่า มวนหนาตึงตา ชีวิตจึงสุขีโอนอที่พะเยา